ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆ ครับพี่น้องเด้อ ครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวท้องเด้อครับพี่น้องเด้อ งามงามพี่น้อง แดงเข้มเม็ดมะขามครับ แดงจนแสบตา ได้เครื่องดำเครื่องบด หูดำ เครื่องดำปื้อปื้อครับ ท้อง 7 เดือนแล้วพี่น้องเด้อ พุ้น เต้านมลงแน่แล้วครับ รับประกันท้องครับ 7 เดือนกว่าครับพี่น้อง เครื่องดำปื้อๆ คอขาดี เล็บดี ทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ รับประกันขาทกขาถอนครับ 15 มื้อเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อครับ นี่ ปากใหญ่ๆ บรามันของแท้ ลูกตัวที่สองต่อไปแล้วครับ เปิดราคาไว้ 21,500 แล้วครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ คอขาดำ หางกะเลยคอเข่าลงมาครับ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วครับ ก็บ่ถือว่าเขินปานใดครับ นี่ เบิ่งเลยครับ เครื่องดำปื้อๆ แล้วครับ เครื่องใหญ่ครับ เครื่องห้างเผิงครับพี่น้องนะ วนให้เบิ่งกันครับ นี่ ด่วนๆ เด้อครับ ผู้ใดมักงัวท้องครับ อีกเดือนกว่าๆ ก็ไปลุ้นกินท้องเลย กินน่องเลยครับ นี่ เบิ่งเลยครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ผมว่านมมันลงแล้ว คืออยู่ ครับ นั่นล่ะ ครับ ครับผม สีดีเด้อครับ สีแดงเข้ม สีมุมบักตาล มุมบักขามเด้อครับ บือลึงน้ำไตน้ำลางย้อนโอนต้นครับ เลยครับ 21,500 ครับ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับพี่น้องนะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปแม่ลูกหรือคลิปแม่แยกลูกก็โทรหาหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับ ที่ติดตามที่รับชมครับ มันก็มีทีละตัวสองตัว เขาก็ขายไปส่ำนี้ล่ะพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ เพิ่งเดินไปครับ บ่ได้มีหลายคือเขาดอกครับ ต้องเฮ็ดงานผู้เดียวครับ มันบ่มีคนซอยครับ เฮ็ดผู้เดียว แล่นเอง ส่งเองครับ นั่นล่ะ ครับ เบิ่งนมซี นมซีบ่มีติ่งเด้อพี่น้อง นมเต้านมห่าง ห้าวนมนี่มันลงเลยดิครับ เลยครับ สีดีครับ รับประกัน บ่ต้องห่วงนะครับ หู เบิ่งหูเด้อครับ หูนี่ดำเต็มใบเลยครับ หู โอ้ครับ หน้าดี หน้างามเลยครับ หน้าแดงดำมุมบักตาลเลยครับ แดง แดงจนเข้ม แดงจนไหม้ครับพี่น้องนะ เบิ่ง นั่นล่ะ จั่งซี้แหล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปเลี้ยง ว่ามันฮู้ส่ำนี้นี่ เลี้ยงง่ายกินง่าย เบิ่งเด้อ แดดออกแล้วบัดนี้ ยังแดง ยังแดงจนซ้ำเลย แดงจนแสบตา ครับ เบิ่งเลย ความสูง ลืมบอกความสูง ความสูงนี่ก็ 140 บวกไปหา 145 เลยครับ เขาตีตามไว้ก่อนครับ 140 นี่ ผมว่าต้อง 43 ไปหา 45 พุ้นละครับ แต่ว่าผมตีต่ำให้เด้อครับ 40 ครับ ครับ เบิ่งครับพี่น้อง มีตัวเดียว เฮาถ่ายตัวเดียว ถ่ายใส่แดดได้เบิ่งพี่น้องคักๆ เลย เบิ่งปากใหญ่ๆ ครับ จมูกดีครับพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกจมูกนะ ครับ ธรรมดาเฮานี่แหละครับ มีฮอยเสียกแหน่นิดหน่อยธรรมดาครับ เฮาสนเข้ามาแต่น้อยเนาะ ครับ ก็สิบ่ให้มีฮอยเลยก็สิเป็นไปบ่ได้ครับ เอาละพี่น้อง เอา สนใจก็ด่วนๆ เลยครับ ผมปล่อยเลยครับนี่ ครับ 4 3 โมงแลงนี่ปล่อย 3 โมงกลางคืนนี่ปล่อยละ ถ่ายคลิปแล้วปล่อยเลยครับนี่ กลับมาพ้อมาได้พอดีครับ 21,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้อง ครับ นี่ว่าครับ โอ้ย เคียง เคียงหู ของแล้วบัด ของแล้ว ครับ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำนะครับ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเด้อพี่น้องนะครับ นั่นล่ะ ผมก็สิถ่ายเล่นไปซุมื้อแล้วครับ มื้อละโตสองโตสามโตแล้วแต่สิหาได้ครับพี่น้องครับ ครับผม ครับ อ้าว น้อง ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ